สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ e l i g o Channel วันนี้พวกเกม Cyberpunk 2077 นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคิวของปืน iconic อีกกระบอกหนึ่งนะครับ นั่นก็คือปืนพกของแจ็คกี้นะครับ หรือ la chingona dorada นะครับ นี่ฮะ กระบอกนี้ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปหาปืนกระบอกนี้กันว่ามันอยู่ที่ไหน ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะฮะ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับผม อันดับแรกนะครับ เราไปที่ร้านเอลโคโยเต้โคโฮนะฮะ ซึ่งเป็นร้านของมาม่าเวเลสนั่นเอง นะครับ พิกัดจะอยู่ตรงนี้ นี่จำเพชร ที่ไปเอามอเตอร์ไซค์ได้ไหมฮะ นั่นแหละฮะอยู่ที่เดียวกันเลย ก็เดินเข้าไปเลยครับผม มันจะอยู่ตรง นี้ครับ นี่ อยู่ตรงนี้ครับผม หยิบมาเลย เนี่ยฮะแค่นี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบปืนกระบอกนี้กัน
Brace yourselves! Target hit!
โอเคครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ บ๊ายบายครับผม